สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ขนมครับจำได้ไหมครับ วันแต่งนะครับ วันแต่งเนี่ยงานแต่งเนี่ย ผมไปเจอโคบายาชิซังโคบายาชิซังเขาซื้อมาฝากนะครับ เป็นขนมญี่ปุ่นครับ แทนแทนแทนอ้าว ตึง ไอ้นี่มัน PPAP นี่นะ ピコ太郎 PPAP เป็นคุกกี้นะครับ เป็นคุกกี้แล้วก็มีปากกาเป็นช็อกโกแลตติดอยู่ครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูละกันนะครับผม PPAP ตอนนี้ดังมากเลยนะครับคนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดนะครับ ผมยังไม่เคยเปิด เปิดยังไงวะ อ๋อ มันจะมีที่ แทน โอ้ อ๋อ มันเป็นซองๆนะครับ เป็นคุกกี้ซองๆ คุกกี้ <laughs> ซองๆนะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีปริ้นเห็นไหมนะ เนี่ยครับ เป็นลายแต่ละอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็มี อันนี้เป็นช็อกโกแลต ปากกาช็อกโกแลตนะครับ เป็นปากกานะครับ แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรเขียนไว้เลย เดี๋ยวผมลองกินแบบ เพียวๆเลยแล้วกันนะครับ แกะแล้วนะครับ PPAP เดี๋ยวมันต้องกด auto focus ป่าวะ PPAP ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น อย่างนี้ กดอย่างนี้ PPAP PPAP คุกกี้แบบจืดๆนะครับ จืดมาก แล้วก็ไงต่อ มันไม่มีคู่มือเลยนะครับน้องน่าจะหักอันนี้นะครับ ผมเขียนว่า PPAP แล้วกันนะครับ เอ้าไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออกเลยครับ ลองกินดูแล้วกันนะครับ ไม่มีรสชาติของช็อกโกแลตเลยครับมันช็อกโกแลตจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ มีรสชาติช็อกโกแลตนิดเดียวครับแต่ว่ามันคือขนมที่แบบ หลอกเด็กอะ ยังไงก็แล้วแต่ครับขอบคุณครับโคบายซังอาริกาโตโกไซมัสตะ 美味しく後でいただきますんでよろしくお願いします。何がよろしくお願いしますかわかんないけどขอบคุณมากครับ <coughs> ขนมจากญี่ปุ่นนะครับ PPAP
Get up! Get up! Get up! Get up!